เสียงมันเป็นยังไงเนี่ย เสียงเป็นยังไงคะ มันน่าจะมีอะไรอยู่ข้างในคะเนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดเม็ดนะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยแล้วนะ เด็กๆตั้งใจดูนะ อันนี้เด็กๆว่าเป็นอะไร เป็นข้าวใช่ไหมคะ เป็นข้าว แต่เป็นข้าวแบบไหนนะ เด็กๆตั้งใจดูนะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ย ครูจะให้เด็กดูยังไงดี นี่ อย่างนี้ อันนี้คือข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกคือ ข้าวที่ยังไม่ได้กระเทาะเปลือกออกเลยนะ เนี่ยคุณครูเพิ่งเกี่ยวมาจากนาเลยนะเนี่ย อันนี้ล่ะ อันนี้เด็กๆทายว่าเป็นอะไรคะ ข้าวสาร นี่ข้าวสาร คุณครูให้เด็กๆดูก่อน นี่ข้าวสารนะคะ เป็นสีขาวๆ เพราะว่าคุณครูกระเทาะเปลือกออกแล้วก็จะได้ข้าวสารมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นเม็ดขาวๆที่เราเอาไปหุงกินกันนั่นเอง อีกอันหนึ่งที่เสียงหนักๆนุ่มๆเด็กๆทายสิคะว่าเป็นอะไรเอ่ย ข้าวสุก ว้าว เก่งมากเลย นี่ไงคะ ข้าวสุกที่เรากินกันทุกๆเช้า วันนี้ใครกินข้าวกันมาหรือยัง ยังไม่ได้กินเลยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ คุณครูก็ยังไม่ได้กิน แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเสร็จแล้วเราไปกินก็ได้เนาะ วันนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรคะ เรื่องข้าว วันนี้คุณครูปามีคนมาช่วยสอนด้วยนะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าคุณครูให้ใครมาสอน มาช่วยครูปาสอนเนี่ย คุณครูปามีวิดีโอนะ เด็กๆตั้งใจดูวิดีโอของคุณครูปานะคะ ในนั้นนะคะ คุณครูปาจะพาไปเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องข้าว แล้วก็พาไปดูทุ่งนาด้วย เด็กๆเคยไปดูทุ่งนากันไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเราคุณครูเปิดเลยนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะ เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ก็คือข้าวเนี่ยก่อนจะมาเป็นข้าวที่เรากินทุกๆเช้านะคะ ข้าวก็จะเป็นข้าวอะไรก่อนคะ ข้าวเปลือกใช่ไหมคะ เป็นข้าวเปลือกนะ แล้วพอเราเอาข้าวเปลือกเนี่ยไปสีใช่ไหมคะ เราจะได้ข้าวสารออกมา เป็นเมล็ดแข็งๆขาวๆนะคะ
พอเราเอาข้าวสารเนี่ยข้าวสารอันนี้นะคะ เราสามารถนำไปหุงแล้วก็นำมาทานได้เลยนะคะ เด็กๆใครชอบกินข้าวบ้างคะ ทุกคนกินข้าวกันใช่ไหมชอบกินนะต่อไปเรามาเรียนรู้กันว่าข้าวที่เรากินเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ชนิด เด็กๆรู้ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหม เอ๊ะ เด็กๆรู้จักชนิดของข้าวไหมคะ เด็กๆตอนเช้าเด็กๆกินข้าวอะไรคะข้าวสวยใช่ไหมค่ะข้าวสวยหรือว่าข้าวขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่เรากินกับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ก็ข้าวเหนียวใช่ไหมคะที่เรากินกับหมูปิ้งก็คือข้าวเหนียวนั่นเองแล้วยังมีชนิดอื่นๆอีกเด็กๆไปฟังกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ฟังนะ เด็กๆรู้จักข้าวเพื่อสุขภาพกันไหมคะ ข้าวเพื่อสุขภาพมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ที่เขาพูดไปคะ นี่ข้าวกล้องใช่ไหมคะข้าวกล้องก็คือข้าวที่เราไม่ได้ขัดสีเลยจะไม่เป็นสีขาวๆเหมือนที่เรากินกันทุกเช้านะคะจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ขัดสีออกเลยนะคะ ต่อไปเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มีใครเคยเห็นไหมคะข้าวไรซ์เบอร์รี่
ก็จะเป็นออกสีดำๆใช่ไหมคะ มีใครเคยทานไหมคะ อ๋อมีคนเคยทานด้วยนะ ต่อไปเป็นข้าวแดงนะคะ ข้าวแดงก็คล้ายๆกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยนะคะ แต่สีเขาออกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จางๆกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ข้าวกล่ำำก็คือข้าวเหนียวกร่ำนะคะที่ไม่ได้ขัดสีเลยนะคะ เด็กๆเคยทานกันไหมคะ ไม่เคยหรอคุณครูก็ไม่เคยทานค่ะแต่ว่าต้องไปลองทานกันบ้างนะคะเพราะว่าคุณครูเนี่ยก็อยากจะลองทานค่ะเพราะว่าข้าวเพื่อสุขภาพนะคะก็จะมีกากใยมากกว่าข้าวที่เราทานกันนะคะแล้วก็มีประโยชน์มากด้วยนะคะ ต่อไป ต่อไปเรามาฟังคำคล้องจองข้าวเอ๋ยข้าวสุกกันค่ะเด็กๆฟังตั้งใจฟังนะคะ เด็กๆฟังเสร็จแล้ว เด็กๆมา ท่องคำคล้องจองข้าวเอ๋ยข้าวสุกพร้อมๆเดี๋ยวคุณครูท่องก่อนนะคะเด็กๆท่องตามครูนะ ข้าวเอ๋ยข้าวสุก เราต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมา จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอของคุณครู ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันคะเนี่ยเรื่องข้าวใช่ไหมคะข้าวเรามีกี่ชนิดนะเมื่อกี้ดูไป4ชนิดใช่ไหมคะมี4ชนิดมีข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะข้าว เหนียว แล้วก็ข้าวขาวใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวเพื่อสุขภาพ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องข้าวเรียนรู้วิธีการทำนาใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็เห็นแล้วนะคะว่ากว่าเราจะได้ข้าวมาเนี่ยชาวนาเขาเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยนะต้องทำนาหลายขั้นตอนเลยนะ แล้วข้าวเนี่ยมีประโยชน์กับเราไหมคะ มี เราต้องกินข้าวนะคะเพราะว่าข้าวเนี่ย เรียนจากคุณครูเบียร์ไปแล้วข้าวเนี่ยคือคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ ข้าวคือคาร์โบไฮเดรตนะต้องข้าวเนี่ยจะให้พลังงานกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยต้องกินข้าวเพราะแล้วเราก็จะมีพลังงานไปเล่นไป เรียนรู้สิ่งต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องกินข้าวให้หมดด้วยนะ เด็กๆเริ่มหิวข้าวกันหรือยังคะลูก หิวแล้วคุณครูก็หิวแล้วค่ะ แต่ก่อนจะจากกันไปคุณครูปาขอฝากไว้ก่อนนะ เด็กๆได้รับใบงานหน่วยข้าวของคุณครูไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมทำนะคะ แล้วก็ถ่ายมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะ คุณครูปาเนี่ยเห็นมีบางคนเนี่ยทำก่อนแล้วด้วย แต่สวยมากเลยนะคะใครทำก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาเรียนรู้กัน แล้วก็ ถือว่าเอาไว้แลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูก็ได้เนาะ วันนี้สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปาลาไปก่อนนะคะ ค่ะ เด็กๆ เปิดกล้องให้คุณครูปาหน่อยค่ะ คุณครูปาจะถ่ายรูปนะคะ ยิ้มสวยๆเลย ยิ้มคุณครูปาถ่ายรูปนะแชะแชะ เสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้ว สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของ ข้าวค่ะ วันนี้เด็กๆทานข้าวกันมาหรือยังคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าก่อนที่จะมาเป็นข้าวสวยแสนอร่อยให้เราทาน ข้าวนะคะ เป็นยังไงก่อนคะ เป็นข้าวเปลือกเด็กๆไปฟังกันเลยค่ะว่าข้าวเปลือกนั้นมีลักษณะยังไง
ว่าข้าวเปลือก จะมีเปลือกแข็งสีน้ำตาลห่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ข้างใน มีขนอ่อนๆรอบๆเปลือก เป็นเมล็ดข้าวที่ได้จากการนวด แต่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกนั่นเองค่ะ
เมื่อเราได้ข้าวเปลือกมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็คือข้าวสาร ข้าวสาร ก่อนที่จะมาเป็นข้าวสารนะคะ เราต้องนำข้าวเปลือกนะคะ มาสี แล้วเราก็จะได้ข้าวสารมานั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ข้าวสารมานะคะ ต่อมาเป็นยังไงคะ ข้าวสุก ก่อนที่เราจะได้ข้าวสุกมาทาน เราต้องนำข้าวสารไปทำยังไงก่อนคะ นำไปหุงค่ะ เมื่อเราหุงข้าวแล้วเราก็จะได้ข้าวสุกที่แสนอร่อยนะคะ มาทานนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวที่เราทานเนี่ยมีกี่ชนิด งั้นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวกันเลยค่ะ
อ้างอิงจากมูลนิธิข้าวไทย เราแบ่งข้าวออกเป็น4ชนิดใหญ่ๆนะคะเด็กๆ 1. ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิจะมีลักษณะเรียวยาว มีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย นิยมหุงทานกันอย่างแพร่หลาย กลิ่นหอมชวนรับประทานไม่เหมือนพันธุ์ข้าวใดๆในโลกเลย 2. ข้าวเหนียว เมล็ดมีลักษณะเรียวยาว มีสีขาวขุ่น เมื่อหุงหรือนึ่งสุกแล้ว จะมีความเกาะตัวกันเหมือนกาว เราจึงเรียกว่าข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ 3. ข้าวขาว เมล็ดมีลักษณะเรียวยาว มีสีขาว เมื่อหุงสุกจะค่อนข้างร่วน เรียงตัวเม็ดสวยงาม นอกจากนี้สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกด้วยนะคะ 4. ข้าวเพื่อสุขภาพ คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากเลยค่ะ เพราะมีสารอาหารครบถ้วน แถมยังมีกากใยสูงอีกด้วย เช่น ข้าวกล้อง ข้าวสีนิล ข้าวหอมมะลิแดง หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่
นี่นะคะก็คือข้าวเพื่อสุขภาพทั้งหมดของเรานะคะ ก็คือมีข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวแดง แล้วก็ข้าวกล่ำค่ะ คำคล้องจอง ข้าวเอ๋ยข้าวสุก ข้าวเอ๋ยข้าวสุก เราต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรจำไว้ให้ดี ชาวนามีคุณต่อเราไม่เบาเอ่ย ตอนนี้นะคะ คุณครูก็มาอยู่ที่ท้องทุ่งนาค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูวิธีการทำนาปลูกข้าวค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า ชาวนาเนี่ยทำยังไงถึงได้ข้าวมาให้เราทาน เด็กๆไปดูพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ชาวนานะคะก็จะเตรียมดินนะคะ โดยการสูบน้ำใส่นานะคะ แล้วก็ย่ำดินนะคะ ให้เละเป็นโคลนเลย เมื่อย่ำนาเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ชาวนาก็จะนำเมล็ดข้าวนะคะ มาหว่านลงในนาค่ะ เมื่อข้าวโตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าชาวนานะคะ ก็จะนำเอาต้นกล้าต้นเล็กๆนะคะ มาดำค่ะ ลงในผืนนาของเขานั่นเองค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ชาวนานะคะ ก็จะรอให้ต้นข้าวของเขานะคะ เจริญเติบโตนะคะ ออกเป็นรวงข้าวนะคะ เป็นเมล็ดข้าวนั่นเอง พอเมล็ดข้าวนะคะ เริ่มเป็นสีเหลืองทองแบบในรูปแบบนี้นะคะ ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าชาวนาใช้อะไรเกี่ยวข้าวคะ รถเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ สมัยนี้เด็กๆเคยเห็นรถเกี่ยวข้าวไหมคะ ทุกคนนะคะต้องเคยเห็นรถเกี่ยวข้าวแน่นอนค่ะ แต่ ถ้าไม่มีรถเกี่ยวข้าวล่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าถ้าไม่มีรถเกี่ยวข้าว ชาวนาจะเกี่ยวข้าวยังไง ชาวนานะคะ สมัยก่อนชาวนานะคะ เขาจะใช้วิธีการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือ ใช้คนเยอะๆเลยนะคะ มาช่วยกันเกี่ยวข้าวในนาของตนเองนะคะ พอนาของตนเองเสร็จแล้วเราก็ไปช่วยคนอื่นต่อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวค่ะ เด็กๆนะคะ รู้จักประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวไหมคะ ไม่รู้จักใช่ไหมคุณครูก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนงั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ชาวนา เมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าวนะคะ ชาวนาก็จะมาลงแขกช่วยกันเกี่ยวข้าวค่ะ เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ ชาวนาก็จะมีประเพณี เรียกว่าเรียกขวัญข้าวค่ะเด็กๆ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานนะคะ
ค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้าวกันมามากมายแล้ว ตอนนี้เด็กๆหิวข้าวกันหรือยังคะ คุณครูเนี่ยเริ่มหิวข้าวแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปทานข้าวกัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวนะคะ มีประโยชน์กับร่างกายของเรามากค่ะ ข้าวจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนนะคะ ต้องทานข้าวกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่ จะไปทานข้าวกันนั้นนะคะ คุณครูขอฝากกิจกรรมส่งท้ายนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำ ใบความรู้นะคะ ในหน่วยข้าวที่คุณครูแจกไปนะคะ แล้วก็มาส่งให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย